Answer
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับผมหมอคอมครับ
ครับผมพี่สมควรนะครับเรามีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตนะครับ
ได้ครับผมได้ครับ
วันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
คือโปรแกรม NVDA เนี่ยครับมันของผมโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเป็นการเปิดเครื่องเนี่ยเราไม่ต้องเรียกมันนะครับเอ๊ะเราต้องเรียกเองแต่ว่า ของคอมพิวเตอร์เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าถ้าเราต้องเรียกเองเนี่ยเรากดตรงไหนครับมันเป็นอัตโนมัติอยู่ครับ
คือถ้าเกิดอยู่เครื่องอื่นๆที่เปิดขึ้นมาแล้วมันไม่ขึ้นเองใช่ไหมครับผม
มันเป็นอัตโนมัติมันขึ้นมาเองเลยครับแต่ว่าเราอยากจะเรียกเองเราไม่อยากให้มันขึ้นอัตโนมัตินะครับผม
อ๋อไม่อยากให้ขึ้นอัตโนมัติคือขึ้นมาแล้ว Windows เงียบๆไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับพอเราจะเรียก NVDA แล้วก็ Control Alternate N เรียกมาอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับผม ตอนนี้พี่เปิดคอมพิวเตอร์อยู่ใช่ไหมครับ
เปิดอยู่ครับ
Insert Control G ครับผม
E R X
Insert Control G
ครับ
Insert Control แป๊บนะครับ Insert Control G
G ก๊อปนะครับ
ครับผม Insert Control G
NVDA Settings colon General
โอเคครับอยู่ใน General แล้วแท็บมาครับผม
แท็บ
Save Configuration on Show Exit Options when exiting Play sound when starting or Login level colon combo box info collapse all
แท็บมาอีกครับ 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 แท็บมาอีกครับ
Automatically start NVDA after I log on to Windows checkbox not check all.
นี่ก็ not check อยู่แล้วนะครับผม
อันนี้มันเป็นผมเอาตัวอย่างโน้ตบุ๊กมาถามดูครับแต่ว่าคอมมันอยู่ที่ห้อง
อ๋อตัวนี้แหละครับก็คือตัวเนี้ยไม่ให้ NVDA คือหลังจาก log on มาแล้วไม่ให้ NVDA เปิดขึ้นมาอัตโนมัติตัวเนี้ยพี่ not check ไว้แล้วครับผม ลองฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
insert tab ฟังดู หรือ tab shift tab ฟังดูก็ได้ครับ
ครับผม
Automatically start NVDA after I log on to Windows checkbox focus not check all.
นี่แหละครับเขา not check อยู่ครับผมก็คือตัวนี้เลยครับผม
ครับ Windows 10 เหมือนกันทุกเครื่องใช่ไหมครับไม่ว่าเครื่องบ้านหรือเครื่องโน้ตบุ๊กครับ
ครับผมอ่ะลองแท็บต่อครับมีตัวอื่นอีกไหมที่พี่เซตไว้
ครับ
Use NVDA on the Windows Log on screen วงเล็บเปิด Require Administrator Privilege วงเล็บปิด Checkbox Check
อันนี้สำหรับเวลาที่ใครที่เข้าไปกด Windows L อย่างเงี้ยให้มีเสียง NVDA ในหน้า Log On ควรจะมีไว้หรือว่าเวลาเปิดเครื่องขึ้นมาต้องใส่รหัสผ่านต้องมี NVDA ตัวนี้ติ๊กไว้ถูกอยู่แล้วครับเท่านี้ครับผม เรียบร้อยแล้วก็คือตัวเมื่อกี้เลยครับก็คือตัว
ครับผม
Automatic Start NVDA when I log on ตัวเมื่อกี้แหละครับก็ต้อง not check ถ้าพี่ไม่ต้องการให้ NVDA เปิดมาอัตโนมัติครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้วแท็บไปโอเคนะครับอย่าลืมยืนยันด้วยครับผม
โอเคยืนยันแล้วก็ space bar ครับผม
ได้ครับเรียบร้อยนะครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Virtual PC Cursor Space Soccer
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่แตมครับวันนี้มีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ เมื่อ ค่ะ
สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
เมื่อคืนเราไป reset เครื่อง iPhone ค่ะ
โอ้ครับ
แล้ว แอป แอป อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรแอปข้างนอก มันมาครบแต่แอป ที่มากับเครื่องอะ
อืมอืม
มาไม่ครบค่ะ
แอป
มันบอกว่า เดี๋ยวนะอย่างเช่นปฏิทินเดี๋ยวนะ
อ่า
เดี๋ยวหาให้ฟัง
อ่ะ
เดี๋ยวนะคะ ข้อความมาแต่สองครั้งก็เปิด แล้วก็ปฏิทินกำลังโหลดบน iCloud
อืม
รูปภาพมาครบกล้องมา สภาพอากาศกำลังโหลดบน iCloud ทีนี้มันหลายชั่วโมงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าโหลดไม่เสร็จนะคะเพราะว่ามันตั้งแต่
เออ อืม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 
เช้าแล้วค่ะตี 5 6 โมงอะไรนี่นะคะ
อันนี้ใช้ Wi-Fi หรือว่าใช้ 3G 4G ครับ
ใช้ Wi-Fi ค่ะ
ปิดเครื่องสนิท ทิ้งไว้3-4นาทีแล้วลองเปิดขึ้นมาใหม่ครับ
ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เหรอคะ
อันนี้ตั้ง พอทิ้งไว้3-4ชั่วโมงเนี่ยที่มันดูดไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เคยได้ลองปิดแล้วเปิดใหม่ยังครับ
ยังเลยค่ะ
ลองดูครับเพราะว่า เวลาในบางครั้งนะครับ ในการเชื่อมสัญญาณบางครั้งมันเกิดอาการหรือ ไปที่คำว่าปฏิทินได้ไหมครับ
ปฏิทิน
ครับ
เข้าไปเลย
ไม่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 ปัดมาที่คำว่าปฏิทินให้ผมก่อน
ปฏิทิน
หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งครับ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ค่ะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวลดความเร็วหน่อย
อ่ะเอา หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งธรรมดาครับ
แต่แล้วค่ะ เคยแตะแล้วมันก็อยู่อย่างนี้ แหละ
Virtual PC cursor
มัน
เคยแตะบางแอปเมื่อเช้าแล้วนะคะ
Button ignore button Root.
เดี๋ยวนะครับมัน
มันก็ไม่มีอะไร
เดี๋ยวลองปัดซ้ายแล้วปัดขวากลับมา ให้ฟังอีกทีได้ไหมครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
มันก็อยู่เหมือนเดิม
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครับตึ๊กตึ๊ก
แต่แล้วค่ะ
เอ๊ะอ๋อแต่พี่ อ๋อถ้าอย่างนั้นลองทำการปิดเครื่องสนิทแล้วทิ้งไว้3-4นาทีแล้วลองเปิดใหม่ดูนะครับ
ค่ะ
Lock off.
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับพี่ทิพย์โอ้
สวัสดีครับพี่เป้ครับขออนุญาตบันทึกการสนทนานะครับผม
โอเคได้ครับ
สอบถามเรื่องอะไรดีครับวันนี้ครับ
อันนี้ครับพี่ทิพย์นะคืออย่างนี้ผมได้รับเชิญให้เข้าร่วมประชุมทางไลน์ของ ที่ศูนย์ทางกลุ่ม
อืม
AI อะไรข้อความ AI เลยเนี่ยนะ
ครับ
ทีเนี้ยก็คิดว่า ถึงเวลาประชุมแล้วก็จะโทร เป็นไลน์กลุ่มอะพี่ทิพย์นึกออกใช่ปะแต่ว่า
เข้าใจครับแต่ว่ามันไม่มีการเตือน
ก็ ไม่ใช่คือผมจะบอกงี้
ครับ
เขาส่งลิงก์มามันเป็นลิงก์แล้ว
อืม มันเป็นลิงก์เหรอ
ข้างๆลิงก์เขียนว่า เป็นลิงก์แล้วบอกว่า การ meeting อะไรไลน์ meeting อะไรสักอย่างไม่รู้อะ
ครับครับ
แล้วพอผมแตะเข้าไปตรงไลน์ meeting ตรงนั้นอ่ะ
อ่า
มันก็เข้าสู่พวก
การประชุม
มันก็ถามว่าอนุญาตให้ไลน์เข้ามันคือไงบอก ถ่ายภาพอะไรบอกอนุญาตไป
อ่า
แล้วมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่า ไลน์เข้าประชุมผู้การเข้าร่วมประชุมมีอะไรฟิลเตอร์อะไรมีแล้วมันจะมีเข้าประชุมโดยเปิดกล้องเข้าประชุมโดยกล้องอะไรเงี้ย
อืมอืม เราก็ปิดกล้องไว้สำหรับผม
ทีนี้เราก็เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
คือ
ประชุมโดยปิดกล้องแล้วก็แตะเข้าไปเลยใช่ไหม
ตัวปกติผม
แล้วเข้าเลย
เอาสารภาพตามตรงนะครับผมเองไม่เคยเข้าร่วมประชุมแบบนี้อะครับส่วนใหญ่ก็คือ
ผมไม่กัน
ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วก็อย่างเช่นเขาก็จะมีเขียนนัดเวลาในกลุ่มอะครับว่า1 ทุ่มคืนนี้ประชุมกันแล้วพอถึงเวลา
อ่า อ่า
อย่างผมเป็นคนที่นัดประชุมผมก็จะกดเข้าไปเริ่มกดโทรปุ่มโทรในกลุ่มอะครับผม
เออ
อ่า
ผมก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
คือผมเองก็ต้องยอม
ก็คิดว่ามันจะเป็นการโทรแจ้งเตือนใช่ไหม
อ่า ครับครับ
มันก็จะแจ้งเตือนว่าคนนี้เริ่มการโทรแบบกลุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เข้าไปเข้าร่วม
ใช่ผมเองก็ต้องยอมรับเลยพอพี่เป้มาให้ข้อมูลตรงนี้ครับก็จะเป็นเหมือนความรู้ใหม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าการประชุมมันมีหลากหลายช่องทางในการประชุมทั้ง Microsoft Teams ทั้ง Zoom ทั้ง
อ่า
บางคนประชุม Clubhouse ก็ยังมีหรือบางคนประชุมผ่าน Google Meet บางคนเป็น ตัว อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย Messenger Room เอออย่างเงี้ยครับผมซึ่ง
ไม่เจอรู้
ไลน์นี่ก็ต้องบอกว่าปกติที่กลุ่มของเพื่อนๆหรือสมาคมองค์กรที่ทำกันก็จะเป็นวิธีที่ผมบอกครับคือ
โทรใช่ไหม
นายหมอคอมเริ่มการสนทนากลุ่มแล้ว
การโทรแบบกลุ่ม
แล้วเราก็
เออ
พอเราเจอตรงนั้นเราก็กดเข้าไปแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปประชุมตามปกติครับ
แต่ เออ โทรรวมเออนั่นแหละ
แต่อันนี้ถ้าพี่เป้ได้เข้าร่วมยังไงมาช่วยแชร์ประสบการณ์ด้วยนะครับเผื่อเพราะว่าผมเองยังไม่เคยเข้าร่วมแบบนี้ว่าถ้าเข้าร่วมประชุมแล้ว การใช้งานเป็นยังไงวันไหนลองมาแบ่งปันกันได้ไหมครับผม
ได้ครับได้ทีนี้ ได้ครับแต่ทีนี้ผมกำลังคิดว่า
ครับ
ถ้าเกิดผมแตะแบบประชุมแบบปิดกล้องเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะมีฟังก์ชันให้เราเปิดกล้องถือว่าเขาอยาก ผมอยากเห็นหน้าเห็นตาคุณอะไรเงี้ย
อืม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 
จะมีให้เปิดกล้องหรือเปล่าไม่รู้สิ
ปกติควร
เพราะถ้าผมปิดกล้องทีแรกอ่ะ
ปก ปกติมันควรจะมีครับผมเพราะใน Zoom เอยใน Microsoft Teams หรือในโปรแกรมที่มีการให้เราเลือกได้อะครับมันควรจะต้องมีครับผม
อืมครับผม
เพราะคล้ายๆกับ
ก็นึกว่า
ในการโทร audio call ใน Line หรือในอย่างเงี้ย audio ผม audio call ไปหาแม่ก็ เราก็ยังสามารถจะเปลี่ยนจาก audio call เป็น video call ได้อย่างเงี้ยครับผม
อ่าครับผม
ครับ
ได้เนาะ
แต่คือคาด
ผมก็นึกว่าพี่ทิศรู้ยังว่า
ลืมนี่
เขาสร้างลิงก์ตรงไหนยังไงเออก็อยากรู้ว่า
โอ้ เออเออเอออันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยก็ต้องยอมรับเลยว่าเราเองอาจจะไม่ได้ศึกษาครบทุกฟีเจอร์อย่างเงี้ยอาจจะต้องเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เลยจะมี
เออ
สมาชิกโทรมาให้ความรู้กับเราหลากหลายมากขึ้นเพราะว่า เราก็จะได้เป็นแหล่งรวบรวมความรู้เหมือนกันตรงนี้ก็ต้อง
เออพวกพี่ทิศแหละผมก็เพิ่งเจอเหมือนกัน
ครับ อืมใช่ครับผม
ผมก็เข้าใจว่าจะเป็นโทรแบบกลุ่มแบบนั้นแบบที่เธอพี่ทิศบอกนั่นแหละเพราะว่า
ครับ
ปกติการโทรแบบกลุ่มก็จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ผมว่าเออ
เออฟีเจอร์นี้ผมเองก็เออแล้วถ้าเราอยากจะเป็นคนทำลิงก์นี่จะต้องไปตรงไหนเนาะใครที่ฟังสื่อตัวนี้อยู่แล้ว
เขาเป็น ว่า
ในการให้บริการหมอคอมตรงเนี้ยแล้วคุณรู้จุดว่าต้องไปสร้างตรงไหนเป็นผู้สร้างเนี่ยก็บอกกันได้เนาะ
เนาะ ใช่ใช่ใช่ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เพราะผมเองก็ไม่ได้เซียนเล่นไลน์เท่าไหร่ผมเองก็ต้องบอกยอมรับเลยว่าอ่านน้อยอ่านเล่นไลน์น้อยมากเลยครับพี่เป้ครับ
เป็นไรน้อยมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นคนเอาไปแปะแปะแปะ
เดี๋ยวนี้มันจะ เอาเยอะ
แชร์จาก YouTube แปะแปะแปะแล้วก็หนีออกมาครับผม
เออใช่
ช่วงนี้เราต้องบอกว่า
ได้นะ
กิจกรรมการประชุมออนไลน์หรือการเข้าร่วมโซเชียลต่างๆมันมีหลากหลายเยอะมาก
ใช่
ทั้งตอนนี้ทวิตเตอร์ก็มา Facebook ก็มาทั้ง Spotify ก็มีแต่ว่าคนตาบอดเราก็ยังตอนนี้ก็ กลุ่มใหญ่ก็ยังอยู่ใน Clubhouse กันอยู่นะครับโอ้ผมหลายคนถามผมเหมือนกันว่าเอ๊ะไปเล่นตัว
ครับ
พวก Green Room ไปเล่นพวกตัวของ ตัวใหม่ๆพวก Twitter Space หรืออะไรอย่างผมก็ต้องยอมรับเลยว่าเออเราเองก็
เรียนรู้ คือ ของค่ายไหนครับหรือว่าเป็นไอตัวใหม่
ตอนนี้มีทั้ง Spotify ก็ทำมีทั้ง Facebook ก็ทำมีทั้ง
อ๋อ
Twitter ก็ทำครับผม
เรียนรู้เนี่ยนะ
เยอะเลยครับผมมีหลาย
ต่างจากเท้ายังไงอ่ะ
ก็แต่ละตัวเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร character ที่แตกต่างกันไปบางตัวอย่างของ Spotify ที่เขาทำก็จะเน้นเป็นคุยเรื่องเพลงคุยเรื่องเกี่ยวกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะหน่อย
อืม อ๋อ
อย่าง Twitter Space ก็จะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งของเขาซึ่งผมเองก็ยังแต่เขาก็บอกว่ามันก็มาแนวทางเดียวกับ Clubhouse อย่างเงี้ยครับผม
ก็คือสนทนากันได้ไม่เห็นภาพ
ใช่ครับผมเทรนของยุคนี้มันคงจะเป็นเหมือนกับพอเราโควิด -19 มา disrupt อะครับผมมันก็เลยอาจจะมาเรื่องคนเราก็อยากจะอยู่บ้านทำนู่นทำนี่ไปด้วยแต่ว่าอยากจะพูดอยากจะคุยแต่ว่าไม่อยากเปิดกล้องอะเนาะ
เออเออใช่
อืม
งั้นเดี๋ยวผมลงประชุมแบบปิดกล้องดีกว่า
ก็แต่ว่าบางอันเขาก็ต้องแบบมีการยืนยันตัวตนด้วยการแบบเปิดกล้องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็มีครับผม
เออ ลองดูซิมันจะมีไม่ได้เปิดกล้อง
ขอถ่ายรูปนิดนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออเนาะ
ครับ
ผมเข้าโอเคครับพี่ทิศใกล้เวลาเข้าประชุมแล้วเดี๋ยวผม ไปเข้าประชุมก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า มันเป็นยังไงเนาะ
ได้ครับผมขอบคุณพี่เป้มากๆเลยครับมาร่วมแบ่งปันกันนะครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Word But
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันนรีวันนี้เรามีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
วันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะพอดีต้องการอยากจะสอบถามอะค่ะว่า power bank ที่เอามาแจกเวลาเล่นกิจกรรมอะมันมีเสียงใช่ไหมคะหรือว่ายังไง หรือว่าเป็น
อ๋อ
power bank ธรรมดา
ถ้าตัวมีตัวเดียวครับผมก็คือตัวงาน1414 plus ตอนเดือนมกราใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
1414 plus พบเครือข่ายตัวนั้นน่ะเป็นตัวที่มีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดอย่างเช่นถ้าติ๊ดหนึ่งครั้งคือ25%ติ๊ดสี่ครั้งคือแบตเต็มอย่างเงี้ยครับผมตัวที่เคยรีวิวแต่ว่าถ้าเป็น
อ๋อ
ตามกิจกรรมอื่นๆจะเป็นตัวที่ไม่มีเสียงครับเพราะว่าตัวนั้นคือได้รับเขาเรียกว่าสปอนเซอร์พิเศษจากทางคุณไพรเวทจากทางสหกรณ์ครับผม ตรงนั้นตัวนั้นมันจะแพงนิดนึงครับผมไหลประมาณ3,000บวกลบเลยครับผม แต่ว่า
แล้วถ้าเราอยากได้ตัวนั้นนี่เราไปซื้อได้ที่ไหนคะ
ต้องลองสอบถามที่สหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับผมว่าทางคุณไพรเวทยังมีการนำเข้ามาจำหน่ายกันอยู่หรือเปล่าของทางสหกรณ์นะครับ
อันนี้เป็นเบอร์โทรไหมคะหรือว่ายังไง
เบอร์โทรสหกรณ์ก็โทรไปที่เบอร์สมาคมนะครับ022463835แล้วก็ต่อ103ครับผม สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับผมหมอคอมนะครับอืม
ครับขออนุญาตนะครับคุณหนึ่งครับผมมีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตนะครับ
ใช่ ได้ได้ได้ไม่เป็นไรครับ
ครับผมสอบถามเรื่องอะไรดีครับวันนี้
พอดีว่าผมมีข่าวจะแจ้งได้ไหมฮะ
ยินดีเลยครับผมเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะมาร่วมกันแบ่งปันความรู้แจ้งข่าวที่มีประโยชน์หรือเป็นข่าวละ
อ่า อ๋อ ไม่ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวกลัวหมอคอมจะว่า
ข่าวร้าย อาจจะเป็นข่าวร้ายก็ได้อย่างเช่นตอนนี้คุณหนึ่งได้ iPhone 14มาใช้งานแล้วอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่ใช่ครับอืม
ครับผม
ครับ มีข่าวจะแจ้งว่าแต่ผมคิดว่าหมอคอมน่าจะรู้แล้วอะ
ว่าเลยครับ
หรืออาจจะยังไม่รู้
อาจจะยังไม่รู้ก็ได้
Windows 11 ตอนนี้เริ่มออกมาแล้ว
ครับ อ๋อ ตอนนี้ก็ ถ้าเป็น
แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่าเขายังไม่ได้ปล่อยเป็นทางการเพียงแต่ว่าเขาอาจจะปล่อยให้เราไปโหลดมาแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเต็ม
ครับ
แต่ว่าที่ผมได้ข่าวมาว่าเขาจะปล่อยตัวเต็มมาน่าจะประมาณสิ้นปี
อ๋อ
ลองตามข่าวอีกทีหนึ่งนะ
ตอนนี้ก็
Windows 11 นะฮะ
ล่า ล่าสุดก็สำหรับคนที่ไปลงทะเบียนอย่างถ้าของ Apple เขาเรียกว่า Beta ใช่ไหมครับผม
ครับใช่ใช่
ของ Windows เนี่ยเขาเรียกว่า Insider Program ครับผมเป็น Windows Insider Program ก็ไปลงทะเบียนด้วย
มีแสดง
Hotmail Outlook อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เมื่อ
Hotmail Outlook หรือไม่ก็เป็น Gmail ก็ได้
อ่า ก็คือลงทะเบียนด้วยต้องเป็นในส่วนของตัวMicrosoft Account ครับผม
อ๋อไม่ก็ไอ้เขาอืม
ใช่ครับ พวก outlook.com hotmail.com live.com windowslive.com เนี่ยครับไปลงทะเบียนปุ๊บแล้วก็ ตรวจสอบเครื่องสเปคถึงก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวทดสอบมาเริ่มใช้งานได้ตั้งแต่รู้สึกว่าเปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับผม
อ๋อ เปิดเอ้ยแต่ผมได้ข่าวว่าเปิดแต่24 มิถุนายนแล้วนะ
อ๋ออันนั้นก็คือก่อนหน้านั้นอ่ะมีตัวเขาเรียกว่า หลุดมาครับผมเป็น ISO หลุดมาแต่ตอนเนี้ย
อ๋อหลุดมา อ๋อ
จะเป็นตัวที่เป็นตัว Official จาก Microsoft โดยตรงที่ลงทะเบียนผ่านWindows Insider โปรแกรมของ Microsoft โดยตรงเลยครับผม
อ๋อตอนแรกผมก็นึกว่ามันปล่อยแบบมาเหมือนคล้ายๆ Media Creation Tool งั้นให้ไปโหลดเอาตอนแรก
อ๋อ ครับผมก็ใกล้เคียงประมาณนั้นแต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อน24มิถุนาช่วงนั้นนะครับจะเป็นเขาเรียกว่า
อืม
ไม่แน่ใจว่า Microsoft ตั้งใจหลุดหรือว่ามีใครทำให้หลุดออกมาได้ครับผม
เอ๊ะแต่ว่าบัญชี Microsoft ถ้าเราไม่มีอ่ะเราสมัครที่เว็บไหนนะเว็บ outlook.com ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
อ๋อเดี๋ยวจะลองไปสมัครดูอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะว่าแต่ว่าก็เลยเอาข่าวมาแจ้งดู <laughs> อะไรเงี้ย Windows อะไรเงี้ย
เยี่ยมเลยครับ แล้ว
ผมได้คำเพราะว่าผมเป็นคนชอบศึกษาข้อมูลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ท่าน ก็แต่ว่าตอนนี้ก็มีข่าวเยอะมากเลยครับคุณหนึ่งครับว่าเครื่องรุ่นไหนที่จะใช้งานได้ไม่ได้ตอนนี้ก็มีไปถึงกระทั่งRyzen
อืม
เวอร์ชัน1หรือว่า Core i7 ต้องเป็น Gen 7 หรือ Gen 8 เท่านั้น
เป็น7เป็น8อะไร
ถึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของเขาที่ซึ่งเขามีเรื่องของความปลอดภัยแต่ว่าไม่ต้องไปกังวลครับคุณหนึ่งครับเขาออกข่าวมาแล้วครับว่าถ้าคุณยังอยู่กับ Windows 10 ต่อไป ประมาณเดือน ตุลา กันยาตุลาก็จะมีการออกไม่เกินพฤศจิกา Windows 10 เวอร์ชัน 21 H2 ซึ่งเป็นช่วงตัวปลายปีก็
อ๋อแต่
ยังได้ อัปเดตกันต่อไปครับ
โอเคแต่ Windows 10 ยังใช้ได้อยู่เนาะ
ถูกต้องครับผมก็ยังมีการอัปเดตตัวต่อไปอยู่ครับ
ปกติ ก็เลย ได้เดี๋ยวต้องมีข่าวอะไรจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ได้ครับเพราะอย่างที่บ้านตอนนี้ก็เป็น
ครับผม
Windows 10 21 H1 ซึ่งอัปเดตเมื่อเดือนพฤษภาคมตอนนี้หลายคนก็อัปเดตกันแล้วก็ยืนยันครับว่าอัปเดตและใช้งานได้ตามปกติและดีครับผม
ดีดีดีครับดียอมรับอยู่ครับโอเคเดี๋ยวค่อยวางกันใหม่ครับ
มีข่าวอะไรน่าสนใจมาบอกกันอีกนะครับหรือว่าซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่ๆมาเนี่ยน่าสนใจก็โทรมาและร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เพราะว่า บางครั้งแต่ละคนก็จะซื้ออุปกรณ์ไม่เหมือนกันบางคนไปเจอแบบเอ้ยสายอุปกรณ์ที่ใช้กับแอป
ตอนแปลกๆก็มี
หรือไม่ก็อุปกรณ์พื้นฐานเนี่ยแต่มีแหล่งที่มาชี้เป้าว่ามันเป็นของดีและราคาถูกนะอย่างเงี้ย
อืม อ๋อครับโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ขอบคุณครับคุณหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
สวัสดีครับ โอ้ย โทรศัพท์ผมโทรออกไม่ได้ ขอความกรุณาหน่อยครับทำยังไง
โทรศัพท์โทรออกไม่ได้อันนี้ในเบื้องต้นขออนุญาตนะครับขอแจ้งก่อนเรามีการบันทึกการสนทนานะครับขออนุญาตนะครับผม
ครับผม
อันนี้คุณพี่อะไรครับ
ครับผม วันชัยคันธพันธ์ครับ
คุณพี่วันชัยโทรศัพท์ออกไม่ได้โทรศัพท์รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรครับ
ครับ Oppo A94 ครับ
Oppo A94 นะครับผมปกติโทรออกใช้ Google หรือว่าใช้กดเอง
ใช้คำสั่งนั่นแหละครับ ใช้คำสั่ง
อ๋อคือตอนนี้
ค้นหาด้วยเสียง
คือตอนนี้สั่งมันแล้วมันไม่อือไม่อือเลยใช่ไหมครับ
มันเป็นยังไงฮะเพราะ
สั่งโทรออกแล้วมันไปที่ Google นะครับ
ครับ
มันไม่ไปที่รายชื่อเลย
สั่งโทรออกแล้วไปที่คือตอนนี้แนะนำครับลองเข้าไปที่ Play Store แล้วไปค้นหาด้วยเสียงไปที่ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Google แล้วพอค้นหาเสร็จมันจะเจอ Google Google LLC อะไรเนี่ยตัวเนี้ย Google Google LLC กดเข้าไปแล้วกดอัปเดตหน่อยต้องอัปเดตตัวนี้ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเพราะว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันเป็นมัน error ครับผม มันเลยเกิดปัญหากับทุกคนถ้าใครที่ ยังไม่ได้อัปเดตตัวนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะโทรด้วยคำสั่งเสียงไม่ได้เลยครับผม
Google อะไรนะครับ
ไปเข้าไปที่ Play Store แล้วค้นหาคำว่า Google เฉยๆเลยครับ G O O G L E แล้วพอกดค้นหาปุ๊บ
ครับ
เราเข้าไปมันจะเจอแอป Google ตัวแรกเลยครับผม
ครับ
Google แอปของบริษัท Google เลยครับตัวนี้ลองเข้าไปดูแล้วกดอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับผม
แบบ
สวัสดีครับบริการหมอคอมครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับพี่เหลียวครับ
ขอถามหน่อยครับ
ขออนุญาตนะครับเรามีวันนี้มีการบันทึกการสนทนานะครับพี่เหลียวครับขออนุญาตนะครับ
ครับผม
วันนี้สอบถามเรื่องอะไรดีครับ
คือผมจะขอสอบถามเรื่อง บันทึกข้อความเสียงนี้
อืม
มันบันทึกได้แต่ทาง Messenger เท่านั้นใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ครับ LINE ก็ได้ Messenger ก็ได้ ขนาดใน iPhone แอปข้อความเวลาเราส่ง iMessage ก็บันทึกได้ครับเดี๋ยวนี้แต่ละแอปแทบจะพยายามให้เรามีฟีเจอร์นี้นอกจาก 1 พิมพ์ด้วยพิมพ์บนคีย์บอร์ดสัมผัสใช่ไหมครับผม 2ป้อนข้อมูลด้วยเสียง
ครับ
อันนี้เป็นตัวอักษรแต่เราถ้าเราอยากบันทึกเสียงก็ Messenger ก็ได้ LINE ก็ได้ครับ iMessage ก็ได้ครับ
ตอนนี้ผมจะขอถามว่า
ครับ
ถ้าเรา ส่งข้อความเสียงไปหาเพื่อนเราเข้าไปตรงไหนช่วยแนะนำหน่อย
อันนี้ใน Messenger หรือว่าใน LINE หรือว่าในอะไรครับ
Messenger ครับ
Messenger บน iPhone Android ครับจะได้หยิบเครื่องขึ้นมาสาธิตเลย
iPhone ครับผม
iPhone นะครับ